สวัสดีค่ะ หนูชื่อนางสาวกนกพร คำพิทูล ชื่อเล่นชื่อโดนัทค่ะ หนูเป็นคนที่หลงใหลในอวกาศมาตั้งแต่เด็กๆแล้วค่ะ ทุกคืนหนูชอบออกไปมองท้องฟ้า คอยดูว่าคืนนี้มีพระจันทร์ไหม ดาวชัดแค่ไหน และกลุ่มดาวแรกที่หนูจำได้ก็คือดาวลูกไก่ค่ะ มันเป็นเหมือนจุดเริ่มต้นเล็กๆที่ทำให้หนูชอบดาราศาสตร์เลยค่ะ ทุกครั้งที่เห็นประกาศว่ามีดาวตก หนูกับครอบครัวก็จะชวนกันออกไปดูดาวตกหน้าบ้านบ้าง บางทีก็จำชื่อไม่ค่อยได้ค่ะ แต่ก็รู้ว่ามันสวยแค่ไหนค่ะ ค่ะ หนูก็อยากเข้าร่วมค่ายดูดาวครั้งนี้ เพราะเชื่อว่าการได้เรียนรู้จากผู้เชี่ยวชาญ แล้วก็การแลกเปลี่ยนประสบการณ์กับเพื่อนๆ จะช่วยเปิดโลกดาราศาสตร์ของหนูให้กว้างขึ้น หนูไม่ได้อยากแค่ดูดาวสวยๆ แต่ก็ยังอยากเข้าใจว่ามันเกิดขึ้นได้ยังไง ทำไมมันถึงเป็นแบบนั้น และมีความสำคัญยังไง หนูหวังว่าค่ายนี้จะช่วยให้หนูเข้าใจจักรวาลได้ลึกซึ้งขึ้นค่ะ แล้วก็ทำให้ความหลงใหลนี้เติบโตไปอีกขั้นค่ะ หนูหวังว่าค่ายนี้จะเป็นโอกาสให้หนูได้เรียนรู้มากขึ้น และได้ไปสัมผัสประสบการณ์ดูดาวที่น่าประทับใจค่ะ ขอบคุณค่ะ